ทกรรมที่โง่เขลาเบาปัญญาและสกปรกอย่างยิ่ง ส่วนมีหลายคนนะครับที่แจ้งผมมาว่า มีเพจนั้นมีเพจนี้นะครับคงคิดว่าเชคยาวัต ไอ้คลิปอันนี้ที่ออกไปเขาคงตัดต่อคลิปผมไปลงได้เป็นอีกร้อยๆคลิปเลยฮะแล้วก็ออกไปประนามหลายคนบอกว่าทำไมเราไม่ตอบโต้บ้างเนี่ยมีคลิปเรามีรูปเราออกไปผมบอกว่าแม้แต่เพจของพวกเขาเนี่ยยังเถื่อนเลย ผมเป็นคนที่อยู่ในสถานะในสังคมมีตัวตนคุณจับต้องได้เช็คยาวะคือคนที่มีตัวตนจับต้องได้ชื่อยังมีเลยแต่คุณที่อยู่ในสังคมสื่อออนไลน์เนี่ยชื่อคุณยังเป็นอวตารเลย เพจคุณยังเพจเถื่อนเลยถูกปิดแล้วปิดเล่าผมไม่ถือว่าคุณมีตัวตนหรอกคุณจะด่าอะไรผมคุณจะเอารูปผมไปประจานคุณจะเอาคลิปผมมาทำอะไรผมถือว่าไร้สาระเพราะคุณไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเราที่มีสถานะไว้คุณมีสถานะมีตัวตนก่อนเปิดเผยตัวตนในระดับวิชาการก่อนคือเป็นบุคคลก่อนแล้วค่อยมาคุยตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยคุณเป็นการ์ตูนหรือว่าเป็นภาพวาดหรือเป็นอะไรผมยังไม่ทราบผมจึงปรึกษากับเชคยาวะว่าไอ้บุคคลเหล่านี้ไอ้เพจเหล่านี้เราปล่อยไปเถอะว่าเราไม่รู้จักเราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร